อยู่เนาะทางพุ่นได้ยินข่าวว่าถูกเป็นล้านพู้นเดะ
ถูกหลายอยู่ โอ้ย เขาเจ้าได้2 ล้าน3 ล้านพู้นเดะทางไกลเพิ่นมีทุนหลายนั่นได้แนวเขาอยากได้ได้เฮ็ดเรือนได้
แม่น
ดินถมไร่ถมนาได้
จนได้เฮ็ดจนได้สร้าง ได้เฮ็ดเรือนเฮ็ดซาน
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ ถูกหลายอยู่เนาะทางพุ่นได้ยินข่าวว่าถูกเป็นล้านพู้นเดะ
ถูกหลายอยู่ โอ้ย เขาเจ้าได้2 ล้าน3 ล้านพู้นเดะทางไกลเพิ่นมีทุนหลาย
แม่น
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ว่าอั่นแม่นางงามเนาะค่ะ
อืมครับ
ตามฉายาเนาะค่ะคุณแม่เนาะขออนุญาตเด้อตั้งกล้องก่อนพี่น้องค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ขออนุญาต
กินได้เลยครับเด้อ
กินโลดอีหล่าแม่บ่ทันกินแม่สิไปเอาของดีก็ต้องบ่ทันกินข้าว
ครับ
อ๋อ
อืมคุณแม่เพิ่นก็มีเคล็ดลับนะครับ ต้องอดบ่แม่
บ่อดมันบ่อยาก
อ๋อครับ
อ๋อเราจะไปเอาของดีแม่ว่า
แสดงว่าอิ่มทิพย์ <chuckles>
<laughs>
<laughs> ขออนุญาตเอิ้นว่าคุณแม่นางงามนะคะตามฉายาที่คุณแม่เพิ่น
จ้ะ
ให้มาเนาะ
จ้ะ
แสดงว่าแต่
ชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นน่ะมักเอิ้นมื้อเช้าไปขึ้นบ้านใหม่เพิ่นก็ว่าโอ๊ยแม่นางงามก็มาให้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาขึ้นบ้านใหม่ให้อยู่เพิ่นว่าเขาเอิ้น
แม่ก็งามเนาะครับเนาะ <chuckles> เพิ่นก็เอิ้นแม่นางงาม คุณแม่ก็
ฟันเราดีเนาะ
สวยๆนะครับ
แล้วงามสมชื่อเพราะว่าเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็สิเอิ้นหนึ่งก็คืองามอยู่แล้ว
จ้ะ
เพิ่นก็เลยให้ฉายาคุณแม่ไปเลยเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ จ้ะ เพิ่นนางงามเพิ่นมักสวยมักงามผู้
ค่ะ
ครับ
มาส่งแม่น่ะเพิ่นรัก
อืม
ค่ะ
สวยรักงาม
แสดงว่าอยู่บ้านแม่นี่ไหว้ปู่องค์ปู่องค์ย่าตลอดบ่ครับ
ค่ะ เขามาปีแรกเพิ่นก็ปังแต่ว่าแต่คิดเพิ่นก็ปังเรื่อยๆแต่ว่า
ครับ
คำว่าปังของแม่
ครับ
ได้ยินทางคุณแม่ก็ซื้อนำเพิ่นแม่ก็ได้ทีละหมื่นสองหมื่นนี่ก็คืออดีตเนาะ
ครับ ครับ
ต่อมาพอถ้าเพิ่นเอาเข้าบ้านเขาเจ้าเลยฝันเกี่ยวว่าย่างข้ามบ้านมาแต่ทางทิศใต้
ครับ
พ่นน้ำมาเลยมาจอดอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะว่าซั้น
อืม
ค่ะ
เว้าถึงเพิ่นน่ะ
ครับ
เพิ่นก็ขนคิงลุกโลด เพิ่นก็เลยว่าคุ้มเหนือสิถูกเลขเบิดบ้านน่ะบ่ว่าซั้น
ค่ะแม่
ก็แม่น
ส่วนมากโชคลาภได้มาจั่งใดแม่
ส่วนมากแต่กี้แต่ก่อนก็ฝันเอา
ครับ อืมเป็นความฝันเลยบ่แม่
ค่ะ
ค่ะฝันจั่งซี้ก็เป็นโลด
ครับ
ตอนนั้นลูกสาวอยู่สารคาม
ค่ะแม่
อีหล่าแม่ฝันดีเอาก็339ให้แม่แหน่300คูณ300ก็เข้าเป๊ะโลด
ครับ เขาเป๊ะเลย 339
อืม
ออกล่างค่ะ
ครับ ส่วนมากเพิ่นบอกเป็นโตบ่แม่คือว่ามาเฮามาตีความฝันที่เพิ่นมาเข้าฝันน่ะ
ลางเทื่อส่วนมากนี่จะเป็นเราตีเอาแต่ว่ามันจะเป๊ะ
อ๋อครับ ครับ
ค่ะแม่
จ้ะ
อื
คันเรา
ม
มีเพิ่นมาบอก
ครับ
ออกตัวนี้อาจจะบ่แม่นจั่งซี้เลย
ครับ
ค่ะ
เซนส์มันไปจั่งซั้น
อืม ถ้าบอกนี่มันสิบ่ออก
ค่ะถ้าบอกเป็นโตคือมันออกแล้วในคืนนั้น
อื ม ค่ะ
นี่ก็เอิ้นบอกงวดที่ผ่านมาว่างหั้น
ค่ะ
ซื้อเด้อ2442บ่มีฮอดเชื้อ
อืม
ก็เลยความหมายนี่ก็เลย
มีแต่เลขสอง
เพราะว่างวดนั้นมันออก24เนาะคือ
ครับ
ค่ะแม่
42งวดผ่านไปนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
งวดต่อมานี่มาต่อหางเลขก็มาบอกมันบ่ใช่
ค่ะ อืม แต่ว่าแม่ก็รู้เลยว่าคันแบบนี้เนี่ยบ่ใช่แม่นบ่บ่เอาแม่นบ่
ซื้อก็ส่วนน้อยเลยสิบ่ซื้อหลาย
แค่ซื้อกันจั่งซี้บ่ค่ะ
ซื้อกันไว้ว่า
อืม ค่ะ
ลูกสาวนี่ล่ะผู้นั่งให้โชค
ที่ได้โชคอ่ะแม่ไปตีจังไดครับที่มาตีแม่นนะครับ
อืม
คันสมมุติว่าเนาะ
ครับที่ผ่านมานะแม่
ฝันว่า ผู้เฒ่ามามัก
ครับ
ค่ะ
มาเฒ่ามามักแล้วว่าทีนี้ก็ คือจั่ง คือย่างไปไปได้กบจั่งซี้
ครับ
อืม
แม่ตีจังไดครับตอนนั้น
กบนี่มันมีคำว่าเนาะอันจักเป็นจั่งใดล่ะมันเส้นมันมาจั่งซั้น
ค่ะ
กบนี่ มันสิ ผู้เฒ่าก็เก้าแล้วแม่นบ่
ครับ
กบนี่ก็ตีเป็นสามก็สิว่าสาม หนึ่งสองสามกบมันสิเต้นจ๋ำจ๋ำ
อ๋อ
อืมครับ
บัดเป็นนี่ล่ะมันก็มีลึกลับอยู่จักหน่อยอยู่เดะ
ครับโอ้แสดงแม่มีเซนส์นะครับในการตีความฝันแต่ละเทื่อ
จ้ะ
ลัทธิไผมันเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้ะ
ลักษณะของแม่คือตีเป็นการกระโดด
ปกติชาวบ้านทั่วไปฝันเห็นกบก็ตีเป็นเก่าเป๊ะเลยครับ
จ้ะก็ตีเก้าคือกัน
อืม
<laughs> แม่ตีเป็นสาม
แต่ว่า คันมีคนมามักก็ งวดนี้ก็ฝันแล้วเดะบ่ทันแก้ให้ฟังแต่ลูกสาวก็บ่แก้
<laughs> ครับ ครับ
ค่ะ
แต่มันเป็นฝัน นั่นจักหน่อยแต่อยากอายจักหน่อย
อ๋อ
อ๋อฝันเพ้อๆบ่แม่
ฝัน
ครับ
ฝันเหอะจักหน่อยเนาะค่ะแม่
จ้ะ
อืม
ก็บ่ต้องเล่าก็ได้แม่ขอให้
บ่ต้องเล่าเราถ้าเว้าแบบบ่นี่เนาะเราถ้าเว้าให้กันฟัง
ครับให้แม่ตีจากความฝันมาเลยจังซี่แหม
แต่ตีจากความฝันบ่
ครับ
ก็สิได้ว่า641นั่นแหล้ว
641
เข้าใจโลดตั่วคันว่าจั่งซี้เนาะ
โอ้ 641ทะเบียนรถบุญธรรม
ครับ <laughs> ก็คือสิหมานเรื่อยทะเบียนรถบุญธรรม
สิมีโชคอีกแล้วบ่เนาะเมื่อกี้แม่น้อยก็ท้วงอยู่หันเพิ่นว่าโอ้ยรถไผจอดสิมีโชคเด้อ641นะคะ
จ้ะ คุณแม่นี่คุณแม่อิหยังก็จ้า
เอิ้นนำบ้านก็แม่น้อย จ้ะ ร้านค้าชื่อร้านค้าสุชาดาชื่ออีหลีนั่นแม่ชื่อ
ค่ะ
จ้า
แต่ว่าคันสิเอาหวยลงดินก็
สายา
เจ๊ใหญ่
เจ๊
อ๋อเพิ่น
ก็คือบ่พลาด
ใหญ่
ไทบ้านเพิ่นสิเอิ้นเจ๊ใหญ่
อืม
เจ๊ใหญ่แล้วกับแม่นางงามมันสิมาส่ำกันเด้เจ๊ใหญ่กับแม่นางงาม
เพิ่นสิรู้เลย
อื
คันเวลาสิไปขอโชคเอาโชคเอาลาภนี่
ม
จ้ะ
เพิ่นสิเอิ้นเจ๊ใหญ่กับแม่นางงาม
จ้ะ คัน
ค่ะ
สิไปสิแม่ก็มีดอกไม้ไปขึ้นหอขึ้นโฮงเชิญเพิ่นมาสิงก่อนขออนุญาตยาแม่เพิ่น คุณครูบาอาจารย์เพิ่น
ค่ะแม่
ว่าแม่เอ้ยลูกสิไปโผดผายเพิ่นมาเอิ้นมาขานเราขินบ่ได้เราก็ต้องไปตา
อืม
มที่ช่วยคนได้
ค่ะ
ก็บ่ให้ข้องให้คาเราก็ว่าไป
ค่ะ
ก็เว้าง่ายๆ
เอาโทรศัพท์แม่โทรเอาน้าก่อน
เว้าง่ายๆก็คือแม่สิสื่อได้
จ้ะ
สิสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่คนมองบ่เห็นได้จั่งซี้แม่นบ่ค่ะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ จ้ะ
แม่สะ
แต่ว่าประวัติของแม่ที่ผ่านมานี่ก็คือแม่ให้โชคให้ลาภไทบ้านไทเมืองชาวบ้านนี่มาหลายงวดติดแล้วแม่นบ่ค่ะ
ให้คนส่วนมากเพิ่นก็สิบ่ศรัทธาเราเนาะ
ได้มาแบบใดคะแม่
ฝันส่วนมากเลยลูก
ส่วนมากจะเป็นเลขฝัน
ฝัน
ค่ะ
บัดนี้ก็ฝันแล้วก็ไปจับใส่วันโอ้มันมีตัวนี้
อ๋อ
ประจำวัน
ก็ไปเบิ่งเลขกำลังวันพร้อม
จ้ะ มื้อนี้มันออกวันหยัง
กับฝันมันตรงกันบ่สิบ่
จ้ะคันมันตรงกันก็คือเราวงไว้ตัวนั้น
ค่ะ อืม ค่ะแม่
มันก็แม่นอยู่โลด
อืม
สื่อได้เบิด อันความสื่อน่ะ
ค่ะ
สื่อเป็นลางเที่ยเราไปบางหม้องเพิ่นก็จะแพงตัวเองเพิ่นก็บ่ให้เราเห็นชัด
อืม
เพิ่นก็สิสื่อได้แต่ให้ขนคิงเราลุกผู้เพิ่นอยากเว้านำเพิ่นก็สิมานั่งข้างข้าง
อืม
คันผู้เพิ่นบ่แพง
ผู้เพิ่นอยากโปรดอยากผายเฮาแม่นบ่แม่อืม
เพิ่นก็อยากคุยเรา อันนี้นั่นคืออดีตเนาะอ้ายบุญมีนี่
ค่ะ อ้ายบุญมีแม่
เพิ่นมาสิงนางนั่น
ค่ะ
แต่ว่าแม่ไปบอกชื่อเพิ่นไว้ก่อน
ผู้ใดลูกบ่
บ่น้องสาวหล้าเพิ่นก็มีเส้นคือกัน
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นก็ตอนนั้นเพิ่นก็พาลิบพารวยน่ะคือพญานาคสององค์แม่นบ่
ค่ะแม่
เพิ่นมาขอชื่อนำแม่นางงามให้แม่นางงามตั้งให้
ค่ะ
เพิ่นมาสิงนางนั่นก่อนเนาะนี่เว้าประวัติให้กันฟัง
ค่ะแม่
ค่ะ
บ่เชื่อเราก็บ่ลบหลู่เนาะ
ค่ะ
อืม
พากันไปขอโชคจั่งซี้ล่ะ ก็เลยไป
ค่ะ
บัดทีนี้ ไปเก็บเห็ดเริ่มแรกน่ะก็เลยว่าอ้ายบุญมีเพิ่นคือสาว่าอ้ายสมบัติหลายแท้ให้น้องให้นุ่งแหน่เป็นหยังให้นางงามแหน่เด้อลูกยามแม่จอมศรีเด้นี่ก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ ค่ะแม่
คัน สิให้น่ะนำไปเรือนเด้อชื่อนำบ้านนำเมือง ชื่อสุชาดานามสกุลก็จราฤทธิ์บอกเพิ่นจั่งซี้ล่ะเพราะว่าเพิ่นจั่งสิรู้เราเนาะ
บอกชื่อเสียงเรียงนามไว้
พอดีได้จั กอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ เลขมันออก58แม่ก็ได้ยินข่าวว่ามา58แม่ก็ซื้อนำเพิ่นมันออก85แม่ก็ถูก20,000แรกๆนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บัดทีนี้ได้จักใกล้เลขสิออกงวดรุ่นแม่ได้พอเกี่ยวข้าว น้องสาวทางพี่ มันผันไปบันโพนสว่างมันไปแล้วกลับมามันวิน
อื
อ้ายบุญมี
ม
เริ่มทรงเพิ่นแล้ว
ไปหาอ้ายบุญมีมาวินเลย ค่ะ
วินมาที่นี่น้องเขยเลยไปเอิ้นว่า แม่ป้าไปเบิ่งน้องสาวแหน่จักแม่นผู้ใดมาเข้ามาสิงดอกเอิ้นหาแต่แม่นางงามอีนางงามไปไส
ค่ะ
อีนางงามสุชาดามันไปไส พอดีแม่ก็ได้บ่ทันอาบน้ำแต่ว่าแม่ก็ตุ้มผ้าใหม่เสื้อถอดออกก็นุ่งเสื้อใหม่เอาผ้าพาด
ค่ะ ค่ะ
เบี่ยง ไปฮอดก็ได้ทำท่าว่า รู้แล้วเดะบัดพอแต่เข้าไปฮอดรู้เลยว่าแม่นไผ
อืม
แม่นผู้ใดมานี่
ค่ะ
มาอิหยัง มาร้ายบ่เอาเด้อคันมาดีจั่งสิเว้านำ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็บ่เว้าเพิ่นเครียดเพิ่นงอน
อื
น้องสาวน่ะมันก็นั่งเบิดเจอเบิดเจออยู่ต่อมา
ม ค่ะ
นานสรุปหลายแม่ได้ว่า รู้จักอยู่เดะนี่ว่าไผมาอ้ายบุญมีแม่นบ่
อื
เพิ่นก็ได้ล้มใส่ตักจะมานอนใส่ตักน้องเด้อน้องมันอาบน้ำก็สร้างมึงนั่นหอมเบิดซุหม้อง
ม ค่ะ ป๊าด
สมมึงเป็นอีนางงามอยู่ มึงก็บ่ไปเอาสมบัติกูจักเทื่อแหน่ไปเด้อ อยากไปอยู่ยะพี่ให้น้องไปมื้อใดน้องว่าเป่าสักเคเทวดาบ่เป็นได้เกิดมามีครูมีบาแต่น้องว่าบ่ว่าเป็น
ค่ะ
มึงบ่ต้องว่าคันมึงไปกูให้มึงเลย
โอ้ขนลุกพี่น้อง
จ้ะ พอดีก็ได้ไป ไปก็ได้ปรากฏเห็นแล้วล่ะ
ค่ะ
อ้ายเพิ่นก็ขึ้นมาให้เบิ่งเพิ่นสิคนบ่ใส่เสื้อแต่ว่าเพิ่นขาวรูปหล่อเพิ่นใส่ผ้าสบงผ้าสโลงบ้านเฮานี่
อืม ค่ะแม่
ผ้ามัดแอว
อืม
ขึ้นมาให้เห็น ก็เลยว่าเออย่าพี่เพิ่นขึ้นมาแล้วตั้งใจดีๆเด้อลูกทีมเว้ย เบิ่งย่าแม่สิพาว่าเด้อก็ว่า
ค่ะแม่
ก็ได้ฟ้อนเพิ่นอยากให้แม่ฟ้อนบ่มีในหยังเลยมีในดอกนี่แม่ได้ฟ้อนฟ้อนให้เพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นก็ได้ มา ก็ได้ว่าเพิ่นสิแม่เว้าจะเป็นผู้ไทยจักหน่อยเนาะคันนำของรักษา ก็ได้บอกเขาอีหลอย เอาพานขึ้นมาพานขึ้นมาแล้วปีนท้อง มันเลข35มากลางเขาบ่เห็น
อื ม
มีอีนางอันหนึ่งเพิ่นสิให้มันเนาะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วปากเขียนไว้
ค่ะ อืม
ห้ามโทรศัพท์มันสิอั้นก่อนบอกไว้ว่าจั่งซี้เว้ย
ค่ะ
ก็ได้พากันเอาต่อมา บาดนี้เห็นสามโต พี่เขยนี่ โอ้ยนางงามเห็นแล้วบ่
อืม
ซั่น เห็นแล้วยะพี่ว่าซั่นบ่ทันได้บอกอยู่เราได้บอกก่อน235เด้อว่าซั่น
ค่ะ
ก็บอกพอแต่ว่าซั่นพวกแม่แม่นี่ก็แม่ก็ออกจากทรงแล้วเนาะแม่ก็ไปซื้อสมเด็จ500คูณ500โทรซื้อโทรซื้อ
โตได้แม่
ตัว235นี่ โทรซื้อโทรซื้อเลขสามตัวไปมา อั้นก่อน
ค่ะ
ได้700เลขสามตัว
ครับ
อืม
ผลมันออกตัวใดบัดนี้แม่
เลข สองตัวนี่ ได้1,300เทิงเลขบนเลขล่างผลออก
อืม
ครับ
เลขล่างได้38 เลขบนออก235
ครับ
ปาด
ได้ตรงๆเลย
สามโตตรงเป๊ะ
ขนลุก
สามตัวตรง้เป๊ะเลย
โอ ขนลุกเลยพี่
ครับ
บอกถึงอ้ายยามใดขนหัวลุกบ่ลืมคุณเลาแหม
น้องค่ะ
ครับ
จ้าแม่
ถึงว่าเขาซากันน่ะกันเป็นล้านนะครับช่วงนั้นเนาะครับเนาะ
จ้ะ พอตั้งแต่เขาเจ้ามาเอาโชคงวดรุ่นโอ้ยก็อย่าเอาเงินไว้ให้ข้อยเด้อห่ามันบ่แม่น
อืม ค่ะแม่
บาดเอาอีนางนั่นไปส่งเพราะว่าอ้ายบุญมีเพิ่นหาร่างพ้อแล้วเพิ่นส่งเราบ่ได้แค่เพิ่นมาเลี่ยมๆให้เรา
ครับ
ซื้อได้อยู่
ซื่อ ซื้อได้
ค่ะแม่
ว่าเรามีเจ้าของแล้วเนาะ
อืม
เพิ่นได้ไปส่งอีนั่นมาให้ตัวเก่า
ครับ
335บัดนี้มันบ่ออกมันออก23อิหยังอะนาง
สอง
ลูกแฮ่งบ่จำแม่นี่
มันโดนแล้วเนาะ
เออมันโดน
อันนี้คือว่าความเก่าเด้อ
2 ปีผ่านมาเนาะแม่เนาะ
ค่ะนี่เว้า
พี่น้องเด้อ
เว้าให้ฟัง
ปัด
เพราะว่า
ค่ะ
ตอนนั้นเนาะแม่ได้ไปหาอ้ายบุญมีบ่อยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ได้มาตลอดได้จักงวดนำเพิ่นแม่
จ้ะ จ้ะ ต่อมาอ้ายบุญมี แม่ก็บ่ไปเดะเพราะว่าเพิ่นบ่ให้รำไร
ครับ
คือว่าสิแม่นบุญเราได้ส่ำนั้นล่ะ
อืม
ค่ะ
ตกลงตอนนั้นก็ได้180,000ได้190,000เกือบพอ200,000นั่นล่ะ
ถูกจักงวดตอนนั้นแม่แล้ว
ก็แต่ก่อนๆมานั่นบ่ถูก4-5งวดพู้นเดะ
นับนำเพิ่นน่ะ อืมได้นำเพิ่นสี่ห้างวด
จ้ะ
ได้เป็นแสน
ตั้งแต่ได้ยินข่าวทางพู้นแม่นบ่ นางกันเพิ่นได้ตัวใดล่ะบ้านโพนสว่าง74เด้อแม่
ค่ะ ค่ะ
เราก็ปั๊บเอาก็ได้หลายกว่าเพิ่นพู้นล่ะ
อืม
จนเขาเจ้าเครียดให้ซุมซื้อก่อนแม่ป้าได้หลายปานใด แค่แม่บ่ทันรู้เงินเพราะว่าแม่มึนอยู่แม่มึนโตอยู่เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ฟ้าวออกไปหาเลาก่อนมื้อเลขออกแม่นบ่
ค่ะแม่
235ได้หว่าง70,000นี่ล่ะล่ะ
อื
ครับ
ม
เอาบิลให้ลูกเช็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 กเทิงโทรศัพท์ ลูกให้เลยอีแม่ได้บักหลายว่าซั้น
ครับ แสดงว่าอ้ายบุญมีมาเทียมแม่อยู่เรื่อยช่วงนั้นแม่นบ่
ดีใจ
จ้ะ
อืมเพิ่นมาเข้าร่างแม่
เพิ่นชอบ
เพิ่นบ่เข้าบ่ได้เพิ่นไปเข้าอีนางนั่น
โอ้มันเข้าบ่ได้
เพิ่นเทียมเพิ่น
ครับ
จ้ะ
ซื้อหูซื่อๆ
เพิ่นมาอยู่ทางข้าง
อืมอยู่ข้างๆ
แม่นบ่
ค่ะหากเว้า
ครับ
เทียมข้าง
กันได้คุยกันได้
ครับ
จ้ะ
หมายความว่าเทียมข้างนี่ได้แต่สิงร่างบ่ได้
แม่บ่ตกดินเดะแม่ออกมายืนแม่บ่จักแนวเฮ็ดมันถูกหลายแม่นบ่
ครับ
มึนไปเบิดโตแล้วก็เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดก็เลยย่างไปหาอีนางร่างทรงก็เลยว่า เพิ่นก็มาเข้ามันแล้วแทนเอ้า ว่าสิว่าอีหลานนะเอ้าอ้ายบุญมีซั้นอ้ายเจ้าคือมาจั่งใดเอาหมอลำรึให้นางฟ้อนให้อ้ายเบิ่งบ่นาง
ค่ะ
กูบ่เอานางงามกูสิเอากลองยาวว่าซั้น
ค่ะ เห็นอยู่ตอนนั้นกองยาวเนาะแม่เนาะ
โทรปุ๊บปั๊บเลย
ปีที่ดังๆนะแม่นบ่
หนูได้ไปถ่ายอยู่ เจ๊ตังได้ไปถ่ายอยู่เนาะแม่เจอกันอยู่
เขาเจ้าได้มาเอาหมอลำมางานพ่อใหญ่คมต่อมา 6886มันมาเรื่อยๆเพิ่นก็ให้
ค่ะ
ค่ะ
ผู้อื่นไปเรื่อยเดะ
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้แม่จะไปขอกับอ้ายบุญมี
เจ้าของรถ จ้าเพราะว่าจะไปขอเพราะว่าคันได้รับปากไผแล้วก็ต้องไป
ครับ ครับ ครับ
ก็ได้ ดอกไม้เว้าฮ้านอยู่เมื่อคืนว่าอีแม่
ครับ
ค่ะ
เอ้ยบุญสิเกิดรึสิหยังก็ช่วยลูกเด้อมี
ครับ
ทางในเมืองพู้นล่ะกับเจ้ตังเพิ่นมาพู้นล่ะก็
ค่ะ
ครับ
สิไปขอโชคขอหมานอีแม่อย่าว่าให้ลูกเด้อ
แม่ก็ยังบ่ลืมเนาะเจ๊ตังเห็นกันแต่โดนเนาะแม่เนาะขอบ
อืมบอกขอเพิ่นแล้ว
<laughs> จ้า
คุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
แม่สรุปแล้วความฝันของแม่งวดนี้แม่ตีเป็นตัวใดก็ครับ
641
641ตรงกับประจำวันนำบ่แม่
บ่ทันได้เบิ่งเลย
อ๋อยังบ่เบิ่งแต่ว่าแม่ตีจากความฝัน
เพราะว่ายังเฮาก็ท่าหมู่อยู่นะบ่ต้องไปเบิ่งนะ
โอ
ครับ
้
ค่ะเอาความฝันแม่ไปก่อนแล้วบัดนี้หลังจากนี้ก็คือสิเดินทางไปที่อ้ายบุญมีที่ลานตมแม่นบ่
ค่ะแม่ ร้านตม
ค่ะ
ค่ะแม่ไปลานตมเนาะค่ะ
ค่ะไปลานตม
ค่ะพี่น้องก็คือที่เว้าแม่เว้าให้ฟังที่ผ่านๆมาเนี่ยก็คือแม่สามารถซื้อได้กับอ้ายบุญมีหรือว่า อยู่กับเพิ่นจั่งซี้หลายครั้งเนาะ
จ้ะ
หมายความว่าเพิ่นเข้าร่างบ่ได้แต่ว่าเพิ่นสามารถเทียมชื่อเพิ่นสิให้แม่เพราะว่าเพิ่นรักเพิ่นแพงแม่แม่นบ่
จ้ะ
ก็สิประมาณนี้เนาะแต่ว่าถูกนี่ก็คือถูกหลายเทื่อแล้วนำเพิ่นเนาะ
ถูกหลายเทื่ออยู่มีกินมีอยากนำเพิ่นจนบ่ลืมคุณเพิ่นพู้นล่ะ
แม่เนาะ อื ม ค่ะ
ได้โน่นนี่นั่นได้แนวเราอยากได้ได้เฮ็ดเรือนได้ ดินถมไร่ถมนาได้
จนได้เฮ็ดจนได้สร้างได้เฮ็ดเรือนเฮ็ดซาน
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ ถูกหลายอยู่เนาะทางพู้นได้ยินข่าวว่าถูกเป็นล้านพู้นเดะ
ถูกหลายอยู่ โอ๊ยเขาเจ้าได้2 ล้าน3 ล้านพู้นเดะทางไกลน่ะเพิ่นมีทุนหลาย
แม่น นี่แหละแถวๆนั้นล่ะแต่เขาบ่เปิดบ่อยากเว้าก็บ่เป็นหยังเราบ่ต้องไป
จ้า มันนำ ค่ะแม่นแม่นแม่นจ้าเรา
แต่ว่าช่วง
เอ่ยชื่อเพิ่น
บ่ต้อง
นั้นก็คือ
บุญไผบุญมันเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ให้คักเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้าเพิ่นให้คัก
ได้ยินดังคักในสมัยแต่กี้
คันสิ
ค่ะ
สมัยแต่กี้พี่ศพแดงๆสิเลามักเดะ
ค่ะ
จั่งว่ามื้อนี้อีหล่าทาเล็บให้แม่แหน่ลูกก็บ่ได้ยิน
แน่ ทาซะก่อนเนาะเอาสีแดงแม่เอาสีแดงมา
<laughs> ว่าเพิ่นว่า
อ้ายบุญมีเพิ่นมักคนสวยคนงามเนาะแม่
ทา เป็นหยังแม่ทาทันอยู่ตอนนี้ทาทันอยู่
แม่เลาผิวพรรณดีเดะ
โอ้จะมีโชคหรอกแม่
เพิ่น เพิ่นมักคนแบบใดก่อแม่หนึ่งคนสวยสองให้เฮ็ดแต่งตัวจั่งใดก่อค่ะ
แม่คนสวยนะครับ
เพิ่นมักแต่งตัวเสื้อผ้า สดใส
อืม สีแดงๆ
อืม
คันแม่ไปแม่ต้องใส่สีชุดแดง
ไว้ อื
ผ้าเวียง
อ๋อ
ม
สีแดง
ค่ะ
ค่ะ
อันนางนั้นสีเขียว
เล็บต้องแดงนำเนาะเล็บเนี่ย
นางนั้นสีเขียวนางนี้สีชมพูพ่อปู่อยู่บ่อีนาง
อืม ค่ะ
คันจั่งนั้นก็ เออ
ถามเพิ่นก็ได้แม่ เอิ้นเพิ่นก็ได้
บ่ครับไม่ใช่ไปหาพร้อม อืมครับ
แสดงว่า
ค่ะ
อ่ะ
ก็คือ เดี๋ยว FC จะว่าเว้าอีหยังกันบ่รู้เรื่องก็คือว่าเฮามาหาคุณแม่มาหาอีแม่เอาฉายาเลาโลดเอาแม่นางงามเลยเนาะค่ะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
คือแม่นางงามนี่เราเคยซื้อเพิ่นเคยซื้อแต่ดังๆตั้งแต่หมอลำดังๆละอ้ายบุญมีผู้ใดที่เคยติดตามรับชมคลิปจะรู้เนาะ
เอาแม่นางงามค่ะ แม่น อ้ายบุญมีในคลิปแรกๆนี่ที่เจ๊ตังมาถ่ายจอมปลวกน้อยๆส่ำนี้
จ้ะ
ตอนนั้นงวด38หรือ83แล้วก็มา85แม่นบ่ตอนนั้น คืองวดแรกน้อยๆเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ต่อมาก็มา74
มีคนให้ ค่ะ แล้วก็จากหันมาเพิ่นให้ตลอดเนาะ
ให้ตลอด
คือไอ้ คนถูกนี่หนูได้ยินข่าวว่าเป็น10 20ล้านพู้นใดก็ที่เขาเว้าแม่นบ่
จ้าแม่นก็จนเพิ่นมีร้านค้าว่านก็ไปซื้อของร้าน
อ
เดี๋ยวแต่ว่าก่อนืเฮาสิ
เพิ่นนั่นล่ะ
ม
ไปอ้ายบุญมีนะคะก็เอาความฝันอีแม่ไปก่อนเอาแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันแม่ไปก่อน
เป็นแนวทางเนาะ
แล้วไปเบิ่งว่าระหว่างที่ไปทำพิธีไปขอไปซื้อเพิ่นเพิ่นสิได้ตัวใดก็ต้องรอติดตามนะคะ
ค่ะ
จ้ะ
อันนี้ให้ FC รอเนาะ
อ่ะสำหรับ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้
ตัวเลขแนวทางของคุณแม่นะครับคุณแม่ช่วย
แม่
FC นะครับ
โซให้หน่อย
เพราะว่าคุณแม่เพิ่นก็เป็นคน
เพียงเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
ครับ ถูกผิดบ่ว่ากันเนาะ
ใช้วิจารณญาณ
ถือว่า
แม่เนาะ
ใน
จ้า
FC ก็มีโชคเด้อพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องนะคะ
การรับชมนะคะ
เจตังกับคุณแม่นางงามมื้อนี้ สิพาท่านผู้ชมไปที่ลานตมก่อนที่สิไปก็คือฝากตัวเลขเป็นความฝันของคุณแม่ คุณแม่บอกว่าส่วนมากจะได้จากความฝัน
ค่ะ
นะคะ641แต่ว่าความฝันแม่ว่ามันเหอะจักหน่อยก็คือสิบ่ได้เล่าเนาะแม่เนาะ
ค่ะ บ่ต้องเล่า
ทิ้งท้ายตัวเลขไว้นะคะ641นะคะท่านผู้ชม ใครเข้ามาก็แคปหน้าจอนะคะ
เพิ่นไว้เพื่อล่วงหน้าเฮาไปเฮาได้ตรงกันก็ยิ่งบ่ได้หาตัวเลขยากเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เพื่ออ้ายเป็นให้ตรงกันเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อ่ะขอบคุณหลายๆแม่
ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่นางงามนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ในตัวเลขหน้าทางเป็นตัวเลขความ